พีท
อะไรเหรอ
แกรู้ป่าวว่า7บวก7เท่ากับเท่าไหร่
14
ผิด ได้15
ทำไมวะ
ก็ <laughs> เราคิดเกินเพื่อนไง เราคิดเกินเพื่อนไง
อันนี้เลิศอันนี้เลิศ
อันต่อไปเลยปะ
อันต่อไปเลย
พีท หัวใจอ่ะมันมีสถานะเป็นอะไรหรอ
ของแข็งปะ
ผิด <laughs> หัวใจมันมีสถานะเป็นของเธอ เป็นของเธอ
เฉียบมากเอาอีก
เอาอีกเหรอ
เอาอีก
พีท คนเนี้ยไอรอนแมน ส่วนคนเนี้ย ไอแมงมุม ส่วนคนเนี้ย I love you I love you ดี